พี่รอนนะคะ ช้างเป็นไงบ้างคะวันนี้ อาการดีขึ้นไหม
ดีขึ้นกินหญ้าดีขึ้นกว่าเมื่อวานอยู่ กินน้ำก็ดีเมื่อวานมันไม่ค่อย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ วันนี้จะมาอัปเดตของพังปูเป้นะคะ ว่าเป็นยังไง ดู นี่นะคะ พังปูเป้ ขาขวานะคะขาซ้าย พังปูเป้พิการแต่เด็กนะคะ นี่คือควานช้างนะคะ พี่รอนนะคะ ช้างเป็นไงบ้างคะวันนี้ อาการดีขึ้นไหม
ดีขึ้นกินหญ้าดีขึ้นกว่าเมื่อวานอยู่ กินน้ำก็ดีเมื่อวานมันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ซึมๆอยู่
แต่วันนี้ดูสดชื่นขึ้นเนาะ กินเยอะกว่าเมื่อวานไหม
เยอะเยอะกว่าเมื่อวาน
เยอะกว่าเมื่อวานเนาะ
เมื่อวานสงสัยมันยังอันนี้ไงระแวงตอนล้ม
นี่นะคะ ดูภาพรวมๆแล้วFC ท่านใดอยากมาให้อาหารช้างหรือว่ามาช่วยเหลือนะคะ ก็แวะมาที่สวนช้างไทยๆได้นะพุ่นนะเอาบักนัดโยนทีมใส่ หัวเจ้าของ มาที่สวนช้างไทยๆได้นะคะ อยู่เขตสัตหีบนะคะอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ อยู่ติดกับสวนอยู่ติดกับ สวน นงนุชพัทยานะคะ แวะมาให้อาหารช้างได้ค่ะ ช้างตกงานนะคะ อยู่สวนช้างไทยๆค่ะ นี่ก็จะมาอัปเดตอาการของพังปูเป้นะคะ โดยรวมๆแล้วก็ดูเขาสดชื่นขึ้นนะคะ กินหญ้าได้ ควาน พังปูเป้นอนหรือยัง
ยังไม่นอนนอนนอนยืนนอนแต่นอนนอนอยู่
ยืนนอน
ยืนนอนเอายืนนอน
ยังไม่กล้าทิ้งตัวลงนอนนะคะ เพราะว่ากลัวลุกไม่ขึ้น เขาก็ยังพิงต้นไม้นอน
ระแวง ยังระแวงตัว
ค่ะ ตอนนี้คุณหมอก็โทรมาสอบถามอาการเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ยังรอผลเลือด คุณหมอยังไม่บอกว่าสาเหตุจากที่พังปูเป้ล้ม เป็นเพราะอะไรยังไม่รู้นะคะ ยังรอผลเลือดอยู่
มันสะดุดก้อน
สะดุดก้อนหินล้มนะคะแต่ว่า
ขาหลังมัน ไม่ค่อยสบาย
สาเหตุจากอะไรอีกหรือว่ามีโรคหรือว่ามีอะไรนั้นต้องรอผลเลือดนะคะคุณหมอยังส่งตรวจอยู่นะคะ ทุกเช้าก็จะมียานะคะฉีดยาอะไรควาน รอน ยาอะไรที่คุณหมอให้ฉีดน่ะมันเป็นยาอะไร
ก็ยาพวก ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อ
พวกกันบาดทะยัก
เพราะว่าก่อนหน้านี้ปูเป้ได้เหยียบตะปูใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะ
ปล่อยกินหญ้าขึ้นไปโดนตะปู
ปล่อยกินหญ้าแล้วพังปูเป้ไปเหยียบเอาตะปูนะคะคุณหมอก็เลยให้ยามา ฉีด ทุกเช้า กี่วันนะ
ช่วงบ่าย
ช่วงบ่าย
ช่วงบ่าย 2-3 โมง
ให้มากี่เข็ม
ฮะ
เขาให้มาเยอะไหม
ยาเหรอ
ใช่
มา3 เข็ม
3 เข็ม
พรุ่งนี้ก็หมดแล้ว
อ๋อฉีดทุก3 วันฉีด3 วัน คุณหมอก็ยังโทรมาสอบถามอยู่นะคะว่าพังปูเป้อาการเป็นยังไงบ้าง
เยี่ยวมันเยี่ยวเริ่มปกติ
ตอนนี้เยี่ยวแล้วนะคะ วันนี้ก็ดูสดชื่นกว่าเมื่อวานค่ะที่แม่ปุ้ยได้สังเกตดู
เมื่อวาน ตกใจเหมือนกันเมื่อวาน
แต่ว่าถ่ายยังไม่ถ่ายนะคะเพราะว่าวันที่เขาล้มนะถ่ายเยอะ ถ่ายจนหมดท้อง นี่คือเยี่ยวแล้ว อาการรวมๆนะคะก็ดูดีขึ้นนะคะสดชื่นขึ้น FC ท่านใดผ่านมาพัทยานะคะมาเที่ยวพัทยาก็แวะมาให้อาหารช้าง ช้างอยู่ที่นี่มี6 เชือกนะคะ อยากแวะมาให้อาหารช้างก็มาได้ค่ะ ที่ปางช้างไทไท คลิปนี้
มันก็อยากจะนอนดูมันกลัวมันลุกไม่ขึ้น
อ๋อ ช้างอยากนอนนะคะแต่ว่าไม่กล้าล้มตัวลงนอน กลัวลุกไม่ขึ้นเนาะ
มันยังเสียวระแวง
คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ